ของเราใจดีนะคะบ่ว่าอย่างบ่เป็นอย่างไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูเต้ขีดคือเก่าพะนะมา เมื่อใดก็ขีดคือเก่าโอ้ยมาเป็นตาฮักแถวนอนี่เนาะ ใส่กันนะสำจักบาทกันนะ ใส่ล่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเค้กค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องเค้ก
อ๋อน้องเช็คเช็คเช็คนี่เหรอลูกน้องเช็คเหรอคะ
ค่ะ
แพนเค้กพอดี พอบอกถือว่าแพนเค้กอ๋อน้องเค้กค่ะพะนะคือเป็นตาเสียบคือซื้อเถอะน้องเค้กน้องเค้กคุณแม่มาไหมคะ
มาค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
คุณแม่แก้วค่ะ
แม่อะไรนะคะ
แม่แก้ว
แม่แก้ว ใจให้ถามหนูหลายที่แหลกว่าไทยอยู่คุณแม่อะไรนะคะแม่แก้วค่ะ ถามรอบสองอาจารย์
ฮะ
คุณแม่ชื่ออะไรนะคะแม่แก้ว
แม่แก้ว
นะคะเอามาค่ะโอ้ยอย่ายุกันนะลูกมันจะตกเวทีนะคะถอยมานะลูกป้าดลูกไส้ผู้ใดนี่สำจักบาทนี่ คือเป็นตาเสียบได้กินเหี้ยกินแห้งชื่อน้องอะไรครับ
น้องยีนครับ
น้องอะไรนะลูก
น้องยีนครับ
น้องหยังกับพี่น้องดังๆกันนะ อ๋อน้องยีม อ๋อยีนกางเกงยีนนี่บอกน้องยีนขยับมาลูกเดี๋ยวคุณพ่อจะถ่ายรูปให้ ชื่อน้องยีนมาสวยจากบาทนี้ น้องยีนเป็นลูกผู้ใดครับ
กุ้ง
ลูกผู้ใดก่อ
แม่กุ้ง
ลูกแม่กุ้ง แม่กุ้งพ่อหยังลูก
พ่อทิว
พ่อทิวมือนี่แม่กุ้งกับพ่อทิวมาบ่
มา
มาน้องยีนสิเต้นแห้งๆบ่มือนี่ <laughs> ตายหรอ สวดูคือไหนผู้น้องยีนหนีเนี่ยหนีเนี่ยพะ มายีนมาว่าสัวแล้วละมา ลูกไม่กุ้งก็พอทิว นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเป็นช่วงแบบว่า สลับวนจากหน่วยนะคะนี่คือความน่ารักนะคะของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมใบหน้ากับซ่อมผมกัน
หรือว่า ถ้าบอกว่าเป็นโรงเรียนสาธิตของโรงเรียนท่าตูมดอนเรือได้เด้น้องปอเนาะ
จ้ะ
โรงเรียนสาธิตท่าตูมดอนเรือ
คือ เดี๋ยวสำผู้นี้ก่อน
อย่าเพิ่งซ้ำอย่าเพิ่งซ้ำคุณแม่คุณแม่มายืนให้ลูกเห็นแน่ผู้ใดคุณแม่คุณพ่อ
คุณครูนกไม่ให้หนูอยู่ข้างหน้าหนูก็เลยร้อง
มองไปข้างหน้าครับมองไปข้างหน้าดูกล้องนะครับ
โอ้ยว่าสีสำเลยบ่ได้สำ
เดี๋ยวฝากถึงผู้ปกครองนะครับในช่วงของการแสดงของน้องๆนั้นอย่าเพิ่งเอาเงินมาให้เด้อนะครับเดี๋ยวให้แสดงเสร็จจังเอารางวัลมาให้เธอเดียวนะครับเดี๋ยวน้องจะพะวงอยู่กับการ
ถ้าตูนน้องโดนเหรอคะ
รับของขวัญรับรางวัลรับเงินนะครับ
น้องโดนอ้อยช้างเหมือนบ่ค่ะจ้ะโอเคค่ะ นะคะนี่คือความน่ารักค่ะพี่น้องนะคะบอกเราตัวว่าอย่าเดือกอย่าเดือกพองไห้สิลงห่านเราเพลงบ้านได้เปิดอยู่ ผู้นี้คือเป็นตาสำสำจากบาท
เดี๋ยวนะครับครูเต้กำลังขีดวงกลมอยู่นะครับครูเต้
อาจารย์ไพฑูรย์ขออนุญาตสำนะคะ
เอาสามได้
ชื่อน้องอะไรคะ
น้องจ๋าค่ะ
น้องจ๋า
ชื่อน้องอีหยังก่อน
น้องจ๋าค่ะ
น้องจ๋าเหรอคะ อันน้องจ๋าแม่ซื้อหยังจ๋า
แม่เหมียวค่ะ
แม่เหมียวค่ะพ่ออะไรคะ
พ่อหม่ำค่ะ
แม่เหมียวพ่อมาวะติ โอ้พ่อมัมโอ้พ่อมัมเลยลูก พ่อมัมชื่อเป็นตาแซบจังเลยเนาะ แล้วหนูอยู่บ้านไหนคะบ้านเด็ก
บ้านตัวโลกค่ะ
บ้านโป
บ้านโปโลค่ะแมนบ่แมนบ่แมนบ่พ่อมัมแม่เมาแม่เหมียว อยู่บ้านโปโลเด้ลูกเมื่อนี้อีพ่อกับอีแม่มาบ่
แม่
อยู่ทางไหนสี่ไปให้
สี่
พี่ปอเบิ่งกันน่ะ
เอาขอเสียงพี่น้องบ้านโปโลกันนะครับพี่น้องบ้านโปโล
สมาเบาเป็นแท้
มาอยู่สี่คน <laughs> เอาบ้านได้อีกปอลองมันก็ได้
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกไม่ได้กินเขาว่าเลยนี่อาจารย์
โอ้ย คุณแม่อยู่ทางนี้
เอาอีกรอบหนึ่งพี่ปอยถามชื่อน้องอะไรคะ
ไม่เป็นไร
น้องเยี่ยมค่ะ
อาจารย์ ชื่อน้องยิ้มพะนะน้องยิ้มหันหน้าไปสิลูกนายยิ้มบ่เดี๋ยวนี้ นายยิ้มบ่เดี๋ยวนี้ แม่นพร้อมบ่นอนน้องยิ้มนี่เนาะคือแม่นโลกจำท่าเต้นบ่ได้ดิอาจารย์
ทางพี่หาวหรอ
โสด
<laughs> เอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ครูนกเอาเพลงไปให้ข้างหลังหรือยังน้อนะครับ ครูอ้อดหรือใครมาช่วยดูแลกล้องวิดีโอหน่อยครูแน่นอยู่ใส่น้องน้องแน่นอยู่แถวที่บอ
เดี๋ยวนะคะยังเหลืออีกหนึ่งคนนะคะอาจารย์หาวงกลมยังไม่เจอ
หาวงกลมว่าท่านเจอ
อาจารย์เมื่อกี้นี่ซ้ำจากบ้านเนี่ยชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องแก้ม
น้องหยังก่อน
น้องแก้ม
น้องแก้ม น้องแก้มแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่ปุ้ย
แม่ปุ้ยกับพ่ออะไรคะ
กับพ่อเก๋
แม่ปุ้ยกับพ่อเก๋มานี่แม่ปุ้ยกับพ่อเก๋มาปะ มานะคะอยู่ทางไหนสี่ให้พี่ปอเบิ่งกันนะ ว้ายอยู่ข้างหน้าเลย เอาขอเสียงแม่ปุ้ยหน่อย งานเต้นสวยๆนะคะวันนี้จะได้ใบร้อยเลยนะคะ มาในชื่อชุดหยังล่ะค่ะคุณครูเต
ลำ ตะวันยิ้มแฉ่งค่ะ
เนี่ยทั้งสี่แล้วก็มาตะกลมว่องกลมเนาะ
เราปีใดก็ยากกันนะครูเต้ผู้ใดก็เคยเห็นครูเต้นะครับนี่เด้อครูเต้นะครับผู้ที่พาน้องๆเลี้ยงตั้งแต่แม่ฮอดลูก
ค ครูเต้แล้วกับครูหยังนี่
ครูปุ้ยนะครับ
ครูปุ๋ยค่ะครูปุ๋ยค่ะ
มีความหนักใจสำหรับในการฝึกซ้อมน้องๆครับ ลูกๆ
ตามสบายค่ะไม่ได้
<laughs> อ้าวบ่หนักใจอ้าวใกล้จะพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเพลงพร้อมน้องๆพร้อมคงจะปล่อยการแสดงนะครับเดี๋ยวฝากอีกชิ้นหนึ่งกันแล้วกันสำหรับผู้ปกครองนะครับแสดงเสร็จจ้างให้เงินเด้อนะครับให้น้องๆได้แสดงอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะนะคะเพื่อนบอกว่าอย่าพึ่งค่ะอาจารย์นะคะ
อย่าพึ่งเดี๋ยวขอสัมภาษณ์
อย่าพึ่ง
ครับชื่ออะไรคะ ชื่อมาจังไหนคะ
ชื่อน้องมนค่ะ
น้องอะไรนะ
น้องมน
น้องมน แม่ชื่ออะไร
แม่ปู
แม่ปูอยู่ไหนชี้แม่ปูแม่ปูยกมือหน่อย
อาจารย์ ของเจ้าประเด็ด
ดีดี
หมุนไปซ้ำผู้นี้
เอาลองมึง
อันน้องยีนแง่หน่อย แง่หน่อยนะข้าวเดียว <laughs> กอดเง้าพร้อมนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอะไรคะ
น้องอยากกินวัชิตาเหมือนแต่ชื่อเล่นชื่อน้องแหวน
นี่ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะนี่เราเขาเอิ้นว่าที่เด็ดที่เด็ดนะคะถึงเป็นเด็กก็ยังมีทีเด็ดอยู่นะคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาไหมคะ
มา
มาพนะ เราเต็มที่มากเลย คุณพ่อมาไหมคะ
มา
พ่อบอกท่านได้พร้อมมาไหนคุณพ่อมาไหมคะ
มา
เอายืนยันว่ามาละอย่าโซ่อะไร นะคะคุณพ่อชื่ออะไรคะ
พ่อด้วง
พ่อด้วงฟังดีๆเด้อพ่อดวงอย่าเสียพ่อดวงคุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่งอ
แม่งอ งอเงินนี่แต่ลูก หนูอยู่บ้านไหนคะ
บ้านอ้อยสาง
บ้านอ้อยสางอ่ะขอเสียงบ้านอ้อยสางหน่อย
พี่น้องบ้านอ้อยสาง
ปะโทปะโท
บ่ปานไหนบ่ปานไหน
บ่ธรรมดาได้นี่รายงานตัว
เอาเลือกอีกพอเลือกอีก
ใส่กันนะ
พร้อมไป
ห่วยเขาพูด
เบิ้งเลยหน้าตาผู้ใดมึนเป็นตามึนๆน่ะสัมภาษณ์เลยปอ
เอาผู้คำเอวนี่ล่ะ
ผู้ใด
ส่งเพื่อลูกเซียวไปยังสั่นเหรอ ห่วย มันพูดอะไรท่านเนี่ย เอาคุมันผิดปอดซ้ำจากบ้านในชื่อน้องอะไรครับ
น้องโอ๊ตครับ
ชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องโอ๊ตครับ
น้องโอ๊ต น้องโอ๊ตคุณพ่อชื่ออะไรครับ
พ่อแกครับ
พ่อแกบักตุ๊กแกนั่นเตลวก นะคะขออนุญาตนะคะนี่สี่ละมู่กันเด้อนี่สิแมนอยู่ดอกแมนว่าอาจารย์ พ่อแกแม่ชื่ออะไรครับ
แม่นาง
แม่นางยายชื่ออะไรครับ
ยายทวด
ห่วย มันมีอย่างอยู่ในถุงมือโดนเนี่ยมันคือแกะค่ะเถียงมึงกันนะ ฮะ
เขาหายาง
โอ้ยว่าอยากบอกเลยมันลูกตุ๊กแกติ
ใจเย็นๆก็จะสิรู้ว่าเขาพี่น้องกันนั่นนะอย่าฝากเฮ็ด
แต่ก็เสียงปรบมือให้ความน่ารักหน อยค่ะ
เสียงเราพร้อมหรือยังข้างหลัง
นะคะ สวัสดีพร้อมๆกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ตะอ่อนซ่อนละ
เดี๋ยว คุณครูเต้เมื่อกี้น้องๆก็สวัสดีแต่ผู้ฟังยังสื่อๆอยู่ผู้เบิ่งสื่อๆอยู่ เอาไม้กันนะพี่น้องว่าจะตบมือบ่ เอาไหมเอาไหมกับพี่น้องก็ตบมือบ่ต้อง
ของเราใจดีนะคะบอกว่าอย่างเป็นอย่างไม่เป็นไรนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคุณครูเต้ขีดคือเก่าพนะมา ถ้าเมื่อใดก็ขีดคือเก่าโอ้ยมันเป็นตาหักแถวนอนอีกเนาะ ใส่กันนะ3 บาทกัน ใช่ล่ะชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องเค้กค่ะ
น้องอะไรนะคะ
น้องเค้ก
อ๋อน้องเช็คเช็คเช็คนี่เหรอลูกน้องเช็ค